บทที่ห้าสิบสี่ เด็กสาวไม่ได้ตอบคำถามคุณนุของเธอ แต่เธอได้เบี่ยงกายหนีเขาคล้ายกับขยะแขยงและรังเกียจการเกาะกุมแตะต้องของเขา อิดจึงมองดูกริยาเหล่านั้นอย่างประหลาดใจสงสัยยิ่งขึ้นพลางถามขึ้นอีกว่า บอกสิ ดาวเป็นอะไร ทำไมดาวจึงมองคุณนูด้วยสายตาเช่นนั้น ใบหน้าเยาว์งดงามของดุจดาวขาวซีด ดวงตาคู่สวยบอกความตื่นกลัว วิงวอนและขอร้องปนกันเมื่อพูดว่า คุณหนู โปรดปล่อยดาวเถอะค่ะ ปล่อย ปล่อยดาวสิคะ เสียงของตอนเสียงตอนท้ายของเด็กสาวสั่นเครือ กริยาท่าทางตลอดจนถ้อยคำของดุจดาวที่แสดงและกล่าวแก่เขานี้ได้สร้างความขุ่นใจน้อยใจให้กับอิด ดังนั้นแทนที่เขาจะปลดปล่อยตามคำขอร้องของดุจดาว เขากลับบีบบ่าทั้งคู่เธอแน่นพร้อมกับพูดเสียงขุ่นขรึมว่า ดาวบอกฉันมาก่อนสิ แล้วฉันจึงจะปล่อย ดุจดาวเหลือบตาขึ้นมองดูคุณหนูอย่างขาดขาด เมื่อได้ยินเสียงขุ่นขรึมจากเขาและพอแลเห็นว่าบัดนี้ใบหน้าคมสันของเขาเคร่งเครียดความหวาดกลัวก็ได้เพิ่มขึ้นพร้อมกันนั้นเธอก็ได้วิงวอนเขาเสียงเครือสถานว่า คุณหนูขา โปรดปล่อยดาวเถอะค่ะ อย่าอย่าทำอะไรดาวเลยค่ะ ดาว ดาวกลัวแล้ว คำพูดของเด็กสาวกำพร้าไม่ได้ให้ความกระจ่างเข้าใจอะไรกับอิดเลยซ้ำเขากลับงุนงงยิ่งขึ้นเมื่อแลเห็นดุจดาวตัวสั่นสะท้านคล้ายลูกนกพลัดตกจากรังใบหน้าซีดเผือดดวงตาของเธอที่มองดูเขานั้นบอกถึงความหมางเมินหวาดกลัวจนเห็นได้ชัด จนเห็นได้อย่างชัดเจนถึงแม้ว่าจะมีหยาดน้ำตาขังคลอคลายม่านพรังขณะที่เขาเคลื่อนมือจากบ่ามาพยุงต้นแขนทั้งสองของเธอเมื่อเธอยืนขึ้นและในวินาทีต่อมานั้นเอง อิดอารันก็ต้องนิ่งอึ้งตะลึงงันเมื่อได้ยินเด็กสาวพูดต่อไปว่า คุณหนูโปรดกรุณาดาวสงสารเด็กกำพร้าที่คุณหนูเลี้ยงไว้เถอะค่ะ อย่าทำลายดาวเหมือนผู้หญิงอื่นเลยค่ะ กรุณาปล่อยดาวไป ดุจดาว อิดเรียกชื่อของเด็กสาวด้วยเสียงค่อนข้างดัง พลางจับกายของเธอสั่นคลอนไปมา คล้ายกับจะให้รู้สึกตัวเมื่อพูดว่า ดาวเป็นอะไรไป ดาวพูดอะไรออกมา มันหมายความว่ายังไง ฉันไม่เข้าใจ คุณหนู ปล่อยดาวก่อนสิคะ เธอบอกพร้อมสะบัดกายไปมาอย่างรังเกียจ หวาดกลัว อันเป็นกริยาซึ่งเธอไม่เคยแสดงกับเขามาก่อน ฉะนั้นแม้จะไม่ใช่พงพิษณุอันแท้จริง อิดก็เผลออดเผลอไผลใช้อำนาจของพงพิษณุไม่ได้ ในเมื่อดุจดาวไม่เคยแข่งขันดื้อดึงกับเขาเหมือนครั้งนี้ ก็ดาวบอกฉันมาก่อนสิ แล้วฉันจะได้ปล่อย ชายหนุ่มพูดเสียงห้วน และบอกความมีอำนาจเหนือ ส่วนดุจดาวความเข้าใจผิดผสมกับความน้อยใจเสียใจ ว่าคุณนุไม่ได้ให้ความรัก ความเมตตาปราณีอย่างบริสุทธิ์ใจ ดังที่เธอได้เคารพรัก เทิดทูนบูชาเขาเหนือสิ่งใดนั้น เป็นเหตุให้เธอกรีดเสียงสะอื้นออกมาเบาๆ อย่างปวดร้าวหัวใจ อิดจึงงงงันหนักขึ้น ดาว โธ่ ดาวบอกฉันสิ ว่าดาวเป็นอะไร บอกสิ พูดสิ ดาว ดาวกลัวคุณหนูค่ะ ดุจดาวตัดสินใจบอกเขาเสียงสะอื้นเมื่อถูกรบเร้าถามหนักเข้า พงพิษณุปลอมก้มหน้าลงพินิจดูใบหน้าที่คอยหลบต่ำ และเบือนหนีของเด็กสาวอย่างไม่เข้าใจเช่นเดิม ดาวกลัวคุณนุ เขาทวนคำพูดของเธอเบาๆ แล้วก็ถามว่า ดาวกลัวคุณนุเรื่องอะไรกัน คุณนุของดาวไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มาร หรือเสือสาง ดาวจะได้กลัว แต่ยักษ์มาร เสือสางรวมกัน ดาวก็ยังไม่กลัวเท่าคุณนุค่ะ ดาว ดาวกลัว ดาวเกลียด เกลียดผู้ชายที่ชอบทำลายผู้หญิง เห็นผู้หญิงเป็นเหยื่อ และเครื่องเล่นเขา เด็กสาวพูดหอบถี่ เมื่อตอบให้เขาเข้าใจยิ่งขึ้น คำตอบของดุจดาวในครั้งนี้ ทำให้ใบหน้าคมสันของพงพิษณุปลอม ร้อนวูบวาบ แดงระเรื่อในวินาทีแรก แต่ต่อมาก็กลับเป็นปกติ แล้วก็ขาวซีด เมื่อมือทั้งสองของเขาค่อยๆคลายจากต้นแขนของเด็กสาว และตกลงข้างๆกายอย่างไร้เรี่ยวแรง อิดมองดูดุจดาวอย่างร้าวรานใจ เสียงของเขาแหบต่ำเมื่อถามเธอว่า อะไรสอนให้ดาวทำให้ดาวพูดเช่นนั้น นางสาวดวงจินดาถอยหลังไปห่างจากคุณนุของเธอสองสามก้าวแล้วก็ตอบว่า ความจริงที่ดาวทราบมาค่ะทำให้ดาวพูดเช่นนั้น ดุจดาว ชายหนุ่มเรียกเด็กสาวที่เขาแสนรักอีกครั้งอย่างปวดร้าวหัวใจพร้อมกับยิ้มแค่นๆเมื่อพูดว่า ความจริงที่ดาวทราบมานั้นฉันคิดว่ามันคงจะเกี่ยวกับความชั่วช้าของฉันแต่ฉันก็อยากจะให้ดาวรู้ว่าถึงฉันจะชั่วช้าอย่างไร ฉันคุณนุของดาวคนนี้ก็จะไม่มีวันเป็นภัยแก่ดาวดาวอย่ากลัวฉันเลย ประกายตาที่มองดูเขาอย่างหวาดระแวงไม่สู้ไว้ใจนักของดุจดาวทำให้อิดยิ้มกับตนเองอย่างขมขื่นพร้อมกันเขาก็เอ่ยอนุญาตให้เด็กสาวกลับออกไปจากห้องนั้นด้วยเสียงแหบพร่า ดาวกลับไปได้แล้วและฉันอยากจะขอร้องให้ดาวเรียนหนังสือต่อไป อย่าคิดอะไรมากทำใจของดาวให้สบายเถิดเพื่อกันความหวาดกลัวของดาวฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับดาวอีกจงนึกเสียว่าในทัพเทวาไม่มีคุณนุคนนี้เหมือนอย่างเมื่อสิบสองปีก่อน พูดจบอิดก็เป็นฝ่ายเดินตัวตรงออกไปจากห้องทำงานก่อนที่เด็กสาวจะเป็นฝ่ายออกไป ดุจดาวยังคงยืนสงบนิ่งอยู่ณที่นั้น หยาดน้ำตาที่เหือดแห้งไปแล้วเมื่อครู่นี้กลับค่อยๆเอ่อล้นและไหลรินผ่านพวงแก้มเปล่งปลั่งทั้งสองด้วยความรู้สึกซึ่งเธอไม่อาจจะเข้าใจได้ เธอรู้แต่ว่าเธออยากจะร้องไห้และเรียกคุณนุของเธอออกมาดังๆว่า คุณนุค่ะ กลับมาก่อน ดาว ดาวไม่ค่ะ ดาวไม่เกลียดคุณนุดาวไม่กลัวคุณนุอย่างเหลวไหลแล้วค่ะ แต่ริมฝีปากของดุจดาวปิดสนิทไม่มีสำเนียงใดๆเปล่งออกมานอกจากเสียงถอนสะอื้นเบาๆจากเธอและอีกครู่ต่อมาดุจดาวก็พยายามเช็ดน้ำตาที่เวียนไหลให้แห้งเมื่อก้าวออกไปจากห้องทำงานของพงษ์พิษณุเงียบๆอิดอารันหน้าตึงขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินแม่แชล่มถามเขาขณะที่นั่งสนทนาอยู่ด้วยกันในค่ำวันนี้ว่า เออ เมื่อวานนี้คุณนุไปเอ็ดหรือทำอะไรคุณดาวเธอหรือเปล่าคะแชล่มเห็นเธอกลับมานอนร้องไห้ซักถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอกจนบัดนี้ ที่แชล่มถามนี้น่ะคิดว่าฉันไปทำอะไรเขาลองบอกให้ฉันรู้บ้างสิ ฉันอยากรู้ว่าทุกคนในทัพเทวาแลเห็นฉันเป็นอะไรผีป่าซาตานยักษ์มารหรือว่าเสือสัตว์ร้ายที่น่ากลัว พงษ์พิษณุปลอมย้อนถามอย่างขมขื่น ปวดร้าว ซึ่งคำถามของเขานี้ได้สร้างความงงงันให้กับแม่แชล่มผู้ภักดี และเมื่อหล่อนประมวลได้ว่าคุณนุของหล่อนมีจิตใจค่อนข้างขุ่นมัวและหม่นหมอง หล่อนก็รีบอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยเสียงอ่อนหวานว่า โธ่ คุณนุขา เรื่องอะไรแชล่มหรือใครๆในทัพเทวาจะไปคิด ไปเห็นคุณนุเป็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องคุณดาวที่แชล่มถามก็เพราะคิดว่าเธออาจถูกคุณนุดุเอา เอ็ดเอา หรือว่าลงโทษอะไรมา เธอจึงร้องไห้เสียอกเสียใจใหญ่โต แชล่มไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นหรอกค่ะ นี่แชล่ม คุณดาวของแชล่มเขาเป็นสาวแล้วนะ เรื่องอะไรฉันจะไปดุไปเอ็ดหรือลงโทษเขา ไอ้เรื่องร้องไห้ของเขานั้น ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ในเมื่อฉันไม่ได้เป็นคนร้อง อยากรู้ก็คอยปลอบโยน ถามเขาเอาสิ พี่เลี้ยงของพงษ์พิษณุเทวัน ขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างสงสัย เมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่ม ผู้ผู้ซึ่งหล่อนเข้าใจว่าเขาเป็นคุณนุของหล่อน ดังนั้นหล่อนจึงเตรียมขยับปากจะเอ่ยซักถามเขา แต่อิดได้ชิงผุดลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินผละไปเสียก่อน โดยไม่พูดว่ากระไรอีก ซึ่งหล่อนก็ไม่กล้าที่จะหน่วงเหนี่ยวเขาไว้ นอกจากนั่งทอดถอนใจอย่างกลัดกลุ้มอยู่ผู้เดียว เฮ้อ สงสัยว่าคุณนุกับคุณดาวคงจะมีเรื่องขุ่นใจอะไรกัน ทางนี้จึงหน้าเคร่งเสียงขุ่น ทางโน้นก็เอาแต่ร้องไห้ เมื่อไหร่คุณนุจะแต่งงานกับคุณจันทร์ คุณดาวจะลงเอยกับคุณหมอประวิตรไปสักทีนะ นางแก่ชะแล่มจะได้สบายใจ เลิกจากการเป็นยาม คอยเฝ้าดูแลตามคำสั่งของคุณพริมท่านสักที พูดถึงคุณนุแล้ว ช่างไม่ผิดท่านเจ้าคุณเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ท่าทาง ตลอดจนกระทั่งอุปนิสัยใจคออะไรอะไร ก็ดีหมดทุกอย่าง เสียอย่างเดียว เจ้าชู้ แม่แชล่มบ่นพึมพำอยู่คนเดียว เมื่อชะเง้อคอมองดูร่างสูงสง่าของเทวันปลอม ซึ่งเดินกลับไปตรงมุมห้องทางปีกซ้าย ส่วนอิดนั้นพอผละจากแม่แชล่มไปด้วยอารมณ์อันขุ่นมัวแล้ว เขาก็เดินเลยเลื่อยเข้าไปห้องนั่งเล่น ซึ่งเขาก็ได้พบว่าคุณนายลำดวนกำลังพูดโทรศัพท์อยู่กับใครคนหนึ่ง ซึ่งได้สร้างความสะดุดใจสะดุดหูให้แก่เขาด้วยประโยคที่ว่า เอาเถอะ ตกลงพรุ่งนี้บ่ายๆมาพบฉันก็ได้ เพราะไม่มีใครอยู่หรอก อ๋อ ถ้าในแคล้วมาแล้วแล้วก็เลยไปพบฉันที่ศาลาริมสระหลังตึกนะ ฉันจะไปคอยอยู่ที่นั่น ไม่ต้องขึ้นมาบนตึก จำไว้ นายแคล้ว เอ ใครหนอ เหตุใดคุณนายลำดวนจึงไม่ให้เขาขึ้นมาบนตึก นายอารันครุ่นคิดอยู่อย่างสงสัย เขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจต่ออนุภรรยาของพญาพิทักษ์ภูเบศรโดยเดินเลี่ยงผ่านห้องนี้ไปทะลุห้องโถง แต่แล้วเขาก็เดินรอบสังเกตเห็นว่าคุณนายลำดวนมีสีหน้าซีดเผือดผิดปกติ และหยุดการพูดเสียเฉยๆ เมื่อเหลือบมาแลเห็นว่าผู้ที่เข้ามาในห้องนี้เป็นเขา หล่อนยิ้มกับเขาด้วยรอยยิ้มเจือนๆ อ้อ คุณ คุณนุ หล่อนเอ่ยทักทายเสียงตะกุกตะกัก และวางหูโทรศัพท์ลง ทั้งๆที่อิดยังไม่ได้ยินหล่อนบอกขอวางหูกับฝ่ายโน้น บัดนี้มีอะไรบางอย่างในตัวนางเทวันผู้นี้ ก่อให้อิดเกิดความสงสัย แคลงใจในการติดต่อตลอดจนความสัมพันธ์ของหล่อนกับบุรุษผู้ซึ่งหล่อนเรียกว่านายแคล้ว แต่เขาก็ฉลาดพอที่จะไม่แสดงความสนใจใดๆออกมาให้หล่อนล่วงรู้ นอกจากเอ่ยถามถึงอดิเทพว่า คุณอดีตกลับมาหรือยัง นาลำดวน ยังเลยค่ะ คุณนุมีธุระอะไรจะใช้หรือคะ หล่อนตอบแล้วก็ย้อนถามอย่างอ่อนโยน ฉันมีอะไรจะถามเขานิดหน่อยเกี่ยวกับงานที่บริษัท นายคิดว่าประเดี๋ยวก็คงกลับค่ะ เห็นพูดว่าวันนี้ยังไงยังไงก็จะกลับมาทานอาหารค่ำที่บ้าน อิดพยักหน้ารับว่าเข้าใจ แล้วก็พูดว่า หากคุณอดีตกลับมา น้าลำดวนช่วยบอกด้วยว่า พรุ่งนี้เช้าให้คอยพบฉันก่อนไปทำงาน คืนนี้ฉันอาจกลับมาดึก เพราะฉะนั้นคงจะลำบากหากพูดอะไรกันในคืนนี้ อ้าว คุณนุชจะไปไหนล่ะคะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย นางเทวันเรียกเลียบเคียงถาม แทนธิดาด้วยกลัวเป็นนักหนาว่า อิดจะไปพบปะกับมนทการหรือสาวิตรี เพราะหากคุณนุไปพบกับหญิงสาวคนใดคนหนึ่ง ในจำนวนสองคนนี้บ่อยครั้ง ก็ย่อมแสดงว่ามนต์สวาทของวรรณทิพย์ไม่สู้ขลังดังที่หล่อนหวังไว้ ฉันมีธุระกับอาหลวง ชายหนุ่มตอบเสร็จก็เดินตัวตรงผ่าไป คุณนายลำดวนถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อได้ยินคำตอบของพงษ์พิษณุปลอม พร้อมกันหล่อนก็คิดครึ้มอกครึ้มใจอยู่คนเดียวว่า เฮ้อ อาทิตย์นี้คุณนุไปหาแม่มนทการสามครั้ง แม่สาวิตรีสองครั้ง อาทิตย์หน้าก็ควรจะไปหาแม่มนทการสองครั้ง แม่สาวิตรีหนึ่ง ส่วนต่อๆไปแม่วันของแม่ให้คุณนุไปเยี่ยมเยียนแม่คู่มั่นคนสวยอาทิตย์ละครั้ง สำหรับแม่สาวิตรีนั่นควรจะให้ห่างที่สุด เพราะหูตาท่าทางพราวไปด้วยจริตยั่วยวน จนหน้าหมั่นไส้ คุณนายลำดวนคิดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับธิดาของหล่อน และเทวัญปลอมอยู่คู่หนึ่ง อย่างมีความสุข เมื่อเพ้อฝันว่าความสมหวังเป็นของฝ่ายหล่อน แต่แล้วในเวลาต่อมานั้นเอง พอหวนคิดถึงเรื่องที่หล่อนพูดโทรศัพท์อยู่กับแคล้ว และพงษ์พิษณุได้เข้ามาพบโดยบังเอิญ ความสุขที่หล่อนกำลังมีก็ประลาสนาการไปจนเกือบหมดสิ้น เพราะหวั่นวิตกว่าเขาจะได้ยินถ้อยคำที่หล่อนพูดกับแคล้ว ซึ่งในที่สุดหล่อนก็ได้ปลอบใจตนเองว่า คุณนุคงไม่ได้ยินหรอกนะ ถึงได้ยินก็คงไม่สนใจว่าเราพูดอะไรกับใคร หากได้ยินหรือสนใจก็ต้องคงเรียบเคียงถามเราแล้ว คงไม่รีบไปพบตาเฒ่าหัวงูแน่นอน หล่อนอดที่จะคิดถึงคุณหลวงชำนาญนิตินัยอย่างชิงชังไม่ได้ ด้วยหล่อนยังจำได้ดีว่าคุณหลวงคือผู้ที่ทำให้อดิเทพบุตรชายของหล่อนพลาดจากการเป็นเจ้าของทัพเทวา ตลอดจนมรดกส่วนใหญ่ ทั้งๆที่เหลือเวลาอีกเพียงสี่วันเท่านั้น คุณหลวงทานข้าวแล้วหรือยังครับ นี่คือประโยคแรกที่อิดอารันใช้ซักถามหลวงชำนาญนิตินัยผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังจากที่ถูกเชิญให้นั่งเรียบร้อยแล้ว ยังครับ คุณอิดล่ะ หากยังแล้วก็ประเดี๋ยวผมขอเชิญคุณหลวงพูดด้วย หากยังแล้วก็ประเดี๋ยวผมขอเชิญ คุณหลวงพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างคนอารมณ์ดี แต่ผมกำลังจะมาเชิญคุณหลวงออกไปหาที่เย็นตาสบายใจทานอะไรด้วยกัน นิวลูน่า นาทูริส วิมานลอย หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่คุณหลวงจะเห็นเหมาะ ชายหนุ่มบอก คราวนี้ทนายชราประจำตระกูลเทวัน เปลี่ยนจากยิ้มเป็นหัวเราะชอบอกชอบใจ ฮะ แล้วกันคุณอยู่ดีๆ จะมาพาให้ผมเสียผู้ใหญ่แล้วไหมล่ะ หลวงชำนาญนิติยนัยน่ะ อายุห้ารอบกว่าแล้วนาคุณนา ไอ้คนอายุขนาดผมนี่มันต้องไปวัด ฟังเทศน์ ไม่ใช่ไปไนท์คลับฟังเพลง ลูกหลานเขารู้เข้า ขายหน้าเปล่าๆ เฮ้อ คุณหลวงฉันคิดมากเสียจริงๆ ไปเป็นเพื่อนผมมันจะเสียหายอะไร นายอารันพูดอย่างรำคาญ คุณมีเรื่องร้อนใจอะไรมาหรือ ถึงจะต้องไปหาที่เย็นตาสบายใจอย่างนั้น คุณหลวงถามหลังจากที่ได้มองสำรวจดูชายหนุ่มถี่ถ้วนแล้ว และก่อนที่อิดจะตอบว่าอะไร ท่านก็ได้พูดต่อไปว่า ความจริงหากคุณอิดมีเรื่องอะไรจะคุยกับผม เราคุยกันที่นี่ก็ได้ คุณจะดื่มเบียร์หรือวิสกี้ ผมก็มีให้ และผมรับรองว่าเราจะคุยกันได้อย่างปลอดภัย และไม่มีใครรบกวน แต่มันจะเป็นการรบกวนคุณหลวงเอง ชายหนุ่มพูดคล้ายแย้ง ไม่เห็นด้วยเพราะความเกรงใจ คุณหลวงจึงรีบพูดว่า คุณเลิกทำตัวเป็นคนอื่นกับผมเสียทีเถิดคุณอิด เพราะมันทำให้ผมน้อยใจว่า คุณไม่ได้รัก ไม่ได้นับถือผมเหมือนดังที่ผมรัก นับถือคุณ นอกจากรักและนับถือแล้ว ผมยังเคารพคุณหลวงด้วย อิดพูดสวนไปในทันทีด้วยเสียงเน้นหนัก ถ้าเช่นนั้นคุณอิดคงไม่ขัดข้องสำหรับข้อเสนอของผม ผู้เกิดก่อนรีบฉวยโอกาส อันเป็นเหตุให้คุณหลวงมีโอกาสแลเห็นรอยยิ้มจากเขาเป็นครั้งแรก ครับ ผมตกลง ไม่ขัดข้อง ในที่สุด ค่ำวันนั้น อิดก็ได้รับประทานอาหารที่บ้านของคุณหลวงชำนาญนิตินัย ซึ่งเจ้าของบ้านได้คอยกีดกันไม่ให้เขาดื่มมากเกินไป เมื่อแลเห็นว่าเขาจะมุ่งดื่มเหล้ามากกว่ารับประทานอาหาร คุณดื่มมากแล้ว พอเสียทีเถิด ประเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง คุณหลวงพูดพร้อมกับร้องเรียกเด็กรับใช้ให้นำขวดเหล้าไปเก็บ ในเมื่ออิดดื่มคนเดียวกว่าครึ่งขวดแล้ว หากขืนปล่อยให้เขาดื่มไปอีกเรื่อยๆ ก็คงจะหมดขวดอย่างแน่นอน ถึงจะเมายังไง คนอย่างผมก็พูดรู้เรื่องเสมอ รับรองด้วยว่าหากใครต้องการความรักจากผมด้วย การมอมเหล้าแล้วนั้นจะไม่มีหวัง ที่ผมพูดนี่ไม่ได้โอ้อวดโม้ตามภาษาคนเมา พูดจบ อิดก็หัวเราะเบาๆ ทนายชราจึงได้พูดว่า เรื่องการรักษาความลับของคุณนั้น ผมรู้ดี เออ ว่าแต่ครู่นี้คุณมีเรื่องอะไรจะปรึกษาผม คุณหลวงย้อนถามประโยคหลัง เรื่องเกี่ยวกับอนุชา ซึ่งผมอยากจะมั่นใจว่าเขาคือคุณพงษ์พิษณุเทวันของคุณหลวง เกี่ยวกับคุณอนุชา คุณหลวงทวนถามให้แน่ใจยิ่งขึ้น ถูกแล้วครับ คุณได้อะไรคืบหน้ามาอีกหรือ คุณอิด ผู้เกิดก่อนสอบถาม ครับ ผมลองเรียกเคียงถามสาวิตรี ถึงเพื่อนใหม่คนนี้ของเธอ ได้ความว่าคุณอนุชาเป็นบุตรชายคนเดียวของพ่อเลี้ยงชัย ชลธี สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุณอนุชา ยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็คือ ความสนใจของคุณอนุชาที่มีต่อทัพเทวา จนถึงกับพูดว่าอยากจะจำลองบ้าน อยากจะจำลองไปสร้างที่เชียงใหม่ คุณ คุณอิดรู้ได้ยังไง เจ้าของบ้านสูงอายุรีบสอบถามจนเกือบจะลืมหายใจ สาวิตรีบอกผม การกลัวผมจะเข้าใจหล่อนผิดว่ามีความสัมพันธ์กับ ว่ามีความสัมพันธ์ของคุณอนุชาเกินเพื่อน ทำให้หล่อนเล่าให้ผมฟังว่าคุณอนุชารู้ดีว่าหล่อนกับผมมีความสัมพันธ์กันฉันใด เพราะฉะนั้นคุณอนุชาจึงพูดเป็นเชิงเย้าเมื่อขอร้องให้สาวิตรี พาเขา ไปแลเห็นบ้าน ซึ่งได้ข่าวเล่าลือว่างดงามเหมือนปราสาทโบราณ ซึ่งสาวิตรีจะมีโอกาสเป็นเจ้าของในอนาคต และเมื่อแลเห็นแล้ว คุณอนุชาดูพึงพอใจมากมาย เออ คุณหลวงคิดว่าเหตุผลอันนี้พอจะทำให้เรามั่นใจได้ไหมครับว่าคุณอนุชาคือคุณพงษ์พิษณุเทวัน เรื่องนี้ผมคิดว่าเรายังมั่นใจอะไรมากไม่ได้นัก จนกว่าเราจะได้พิสูจน์กันจนเป็นที่แน่ใจ เพราะคิดเพราะคุณสาวิตรีของคุณก็บอกอยู่แล้วว่าคุณอนุชาเขาเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อเลี้ยงชัย เศรษฐีทางเมืองเหนือ การที่คุณอนุชาสนใจทัพเทวา อาจเป็นเพราะถูกตาต้องใจเหมือนใครต่อใครอีกหลายสิบคนที่ได้แลเห็น ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นลูกชายเศรษฐี เขาก็อาจสนใจเป็นพิเศษ ในเมื่อคุณ ในเมื่อเขาก็บอกคุณสาวิตรีอยู่แล้วว่าอยากจำลองแบบไปสร้างที่เชียงใหม่ หลวงชำนาญนิตินัยพูดอย่างตริตรอง กิริยาท่าทางขาดความตื่นเต้น กระตือรือร้นกว่าที่อิฐคาดคั้น ฉะนั้นเขาจึงมองดูอย่างแปลกๆและพูดอย่างสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคุณหลวงพูดคล้ายกับหมดความสนใจในตัวอนุชา ในเมื่อผมยังจำได้ว่าคุณหลวงเคยกระตือรือร้นที่จะได้แลเห็นและเพื่อสืบประวัติของคุณอนุชา เดี๋ยวนี้ผมก็ยังสนใจคุณอนุชาอยู่ ที่เขามีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับคุณ หมายถึงว่าคล้ายคุณพงษ์พิษณุของผมด้วย แต่พอทราบมาว่าคุณอนุชามีพ่อแม่เป็นหลักฐาน ผมก็เลยแคลงใจและคิดว่าจะต้องสืบสวน แล้วก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงอะไรต่อมีอะไรกันอีกมากทีเดียว กว่าจะรู้ว่าใครคือพงษ์พิษณุเทวันอันแท้จริง ขณะพูดดวงตาซึ่งยังคมกริบไปด้วยแววฉลาดรอบรู้ของสุภาพบุรุษผู้สูงอายุ ก็จับแน่วนิ่งอยู่เฉพาะใบหน้าอันคมสันที่แดงระเรื่อขึ้น ที่แดงระเรื่อด้วยฤทธิ์เหล้าของอิฐอารัน ชายหนุ่มขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อย เมื่อพบสายตานั้น พร้อมกันเขาก็พูดขึ้นว่า ผมคิดว่าคุณหลวงควรจะใช้คำว่าคุณอนุชา โดยเฉพาะมากกว่าการใช้คำว่าใคร เพราะมีบุคคลอยู่คนเดียวให้คุณหลวงพิสูจน์ให้สืบสวนอะไรอย่างที่คุณหลวงว่า ทนายชราผู้ภักดีต่อทัพเทวาหัวเราะชอบใจเสียงดังกังวาน พลางเอนกายพิงพนักเก้าอี้มองดูชายหนุ่มที่นั่งทำหน้าเคร่งอยู่เบื้องหน้าก่อนที่จะพูดว่า ถ้าหากว่าการพิสูจน์หาตัวพงษ์พิษณุเทวัน ขึ้นอยู่กับการเลือกคนที่มีหน้าตาเหมือนคุณนุของผมแล้ว คุณอิดคิดว่ามันเป็นการยุติธรรมหรือครับที่ผมจะพิสูจน์แต่คุณอนุชาแต่เพียงผู้เดียว คุณหลวงจะมาไม้ไหนกับผมอีกอย่าลืมนะว่าผมกำลังทำงานกับคุณหลวงเกินกว่าสัญญาว่าจ้างที่เราทำกันไว้สี่เดือนกว่าแล้วและผมขอบอกคุณหลวงว่าผมเบื่อเต็มทนผมไม่ต้องการแสดงละครต่อไปแล้วผมเบื่อการเป็นพงษ์พิษณุเทวัน เขาเน้นเสียงหนักเมื่อกล่าวในตอนท้ายคุณหลวงชำนาญคงหัวเราะอย่างใจเย็น เปล่าผมไม่ได้ใช้เล่ห์กลอะไรกับคุณหรอกอย่ากลัวไปเลยผมเพียงแต่จะพิสูจน์ให้มันกระจ่างไปว่าใครคือคุณนุของผมกันแน่ ในเมื่อทั้งคุณและคุณอนุชาต่างก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนคุณนุ อิดหัวเราะครึ่งขันครึ่งฉิว เมื่อได้ยินคำพูดของหลวงชำนาญนิตินัย เขาหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบแล้วก็อัดแรงๆราวกับจะให้มันช่วยทำให้ความรู้สึกเป็นปกติ เมื่อไหร่คุณหลวงจะเลิกคิดอะไรฟุ้งซ่านเกี่ยวกับตัวผมสักที เขาถามเสียงขรึม เมื่อผมได้ตัวคุณพงษ์พิษณุเทวันมาเรียบร้อยแล้ว คุณหลวงตอบหน้าตาเฉย ถ้าหากไม่ได้ก็เลยจะมาโมเมทึกทักเอาผมเป็นตัวแทนต่อไปอย่างนั้นสิ ชายหนุ่มถามเสียงเยาะ คุณหลวงหัวเราะชอบใจหึ่ๆในลำคออย่างคนใจเย็นตามเคย เปล่าเรื่องอะไรผมจะไปโมเมคุณคิดว่ามันเป็นการดีอยู่หรือที่ผมจะไปโมเมทึกทักเอาผู้อื่นมาครอบครองมรดกของผู้มีพระคุณของผม แต่คุณ พูดอะไรให้ผมต้องขบคิด คุณจำได้ไหมคุณอิดคุณเคยบอกผมว่าคุณอนุชาอาจเป็นคุณนุ แต่คงจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่างจึงไม่มาปรากฏตัวที่ทัพเทวา ทีนี้ผมเกิดเก็บเอาคำพูดของคุณมาคิดเป็นมุมกลับ กับคุณบ้างคุณจะว่ายังไง คืออาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณลืมไปว่าแท้จริงคุณเป็นใครก็ได้ จบบทที่ห้าสิบสี่